บ่อเกลืออยู่ข้างใน ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาถึง บ่อเกลือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราจะไปพาไปชม นะครับพาไปชมบ่อเกลือนะครับบ่อเกลือสินเธาว์ เราก็จะพาวิ่งรถผ่านนะครับผ่านในชุมชน อำเภอบ่อเกลือนะครับเพื่อนครับเพื่อจะไป ชมบ่อเกลือ โบราณกันนะครับเพื่อน เนื่องจากวันนี้เป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับ ทำให้มีนักท่องเที่ยว หนาตาพอสมควรนะครับจอดรถกัน เยอะเลยนะครับเพื่อนครับ ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะหา ที่จอดรถกันนะครับเพื่อน อืม นี่นะครับกำลังหาที่จอดรถกันนะครับเพื่อนครับนี่ครับ จอดข้างบนนี้เลย